ถามก่อนค่ะช่วงนี้เราโฟกัสกับการงานการเงินมากไปหรือเปล่าจนไม่ได้สนใจคนข้างๆอ่ะ อืมทะเลาะหรือเปล่าคะมีปัญหาไม่เข้าใจกันแบบแบบที่เราเคยเข้าใจแล้วมันก็ดันไม่เข้าใจกันอะ
ครับ
ระวังอีกฝ่ายงอนจนถึงขั้นไม่คุยด้วยนะคะไม่งั้นน่ะตัวเราน่ะจะเครียดแล้วมันก็ทะลุออกไป โอ ซี ตรงที่แบบว่านอนไม่หลับอาจจะเกิดอาการนอนไม่หลับอาจ
โอ้ ดูดวงตา
ได้สิ
ความรักให้เอาความรักให้น้องก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยผมทีเดียวเลย
ใช่
โอเค
ของผมนะโนเนีย
ได้เลยเอาจะใส่กางเกงแล้วเหรอ
ค่ะ อยากดูเหรอคะ เดี๋ยวจะถอดให้ก็ได้นะ
เนี่ยอีดอก
<laughs> เบาเบาเบาเบรกกันได้นะคะ
เออเบรกนิดนึงดิเขาเป็นผู้หญิง
ใช่แป๊บนึงนะความรัก
ขนมปังไม่อยู่ก็พูดแต่เราอ่ะจริง
ความรักคนนัวเนียมันจะทะลุไปนะ
ครับผม เฮ้ยใช่เหรอทะลุเลยเหรออ๋อได้ดิได้มาได้ครับได้เลย
เราไปชอบคนที่เขา
อุ้ยยันปอดเลย
ค่อนข้างที่จะ self self เป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนี่คะคุณเนี่ย
ครับ ผมไปชอบเลยเหรอ
อืม
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์กับคนอย่างนั้นเข้ามาค่ะคืออาจจะด้วยเหมือนแบบลักษณะส่วนตัวคนเนี้ยอืมค่อนข้างที่จะคิดมาก หรือเปล่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบมีความคิดหลายๆอย่างอยู่ในหัวทำให้เหมือนแบบว่า
อืม
เราอ่ะไม่กล้าในการที่จะเริ่มความสัมพันธ์เหมือนแบบเราต้องชั่งน้ำหนักกับหลายๆอย่างโอ๊ยโทรศัพท์เข้าค่ะแป๊บนึงนะคะ
จริงค่ะอันนี้เรื่องจริงมีเรื่องปัญหาอะไรมันจะเดินหนีตลอด
แป๊บนึงนะคะ
ในเรื่องนี้
ค่ะ
ฮัลโหลอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ติดดูดวงให้คุณนวลเนียอยู่น่ะ โอเค เอาวางไม่ได้วางยังไงล่ะ โอเคค่ะเมื่อตะกี้ใช่ไหมถึงถึงไหนแล้วนะลืมหมอลืมหมอรับสายแล้วหมอลืม
ที่คนเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบว่า
อ๋อเดินหนีใช่ไหม
เดินมาเออค่ะ
ใช่ครับ
คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเราอะ เราอะชอบชอบคนที่เหมือนแบบค่อนข้างที่จะ self แต่ว่า ไม่อยากที่จะให้เขาเป็นคนเข้ามาหาเราขนาดนั้นอะเราอะอยากอยากให้เหมือนแบบ ให้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตหรืออะไรพวกเนี้ยลุกหาเกินไปก็ไม่ชอบรู้สึกอึดอัดอะไรพวกเนี้ย
แอร์ชัด
ครับ
แต่ว่าถามว่าจริงๆแล้วอยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนแหละแต่จะมีความรักแหละ อืมแต่ว่าความเป็น The World ความเป็นเหมือนแบบคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยสนใจโลกไม่ค่อยสนใจอะไรอะ แต่ก็ย้อนแย้งกับตัวเองตรงที่ว่า ถ้าฉันตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์หรือมีความรักนี้อ่ะมันจะดีหรือเปล่า แบบมันไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองน่ะช่วงนี้คุณนวลเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสกับความรักอะถึงขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะเหมือนแบบกำลังโฟกัสเกี่ยวกับปัญหาและการเงิน
ๆเสือ
อืมคนอะไรมีแต่ปัญหาและการเงินแล้วก็มีเรื่องเพื่อนเข้ามานะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือพวกพ้องนะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงความรักยังไม่มาในเร็วๆนี้ค่ะรอรออย่างที่ตัวเองตั้งใจไปก่อนอืม
ครับ ครับผม
รักษาความเป็นตัวเองเข้าไว้อย่าไปให้คนอื่นนะคะเป็นคนตัดสินตัวเรานะอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบให้ตัวเองเป็นนายตัวเองอะค่ะอย่าให้คนอื่นมาเป็นนายเรา
ฮะ ครับ
ใช่ครับ คุณโชกุนใช่ไหมเมื่อตะกี้เราค้างไว้ที่ตรงไหนวะเราอะ
เออโอ้โห
พอพอพอจำได้ไหม
โทษนะครับโทษนะครับ
ครับเอาอะไรครับ
ขอข้าวหน่อยครับ
ได้ครับกระเป๋าครับ
แปดสองแปด
อ่ะ
ตายค่ะใครมีข้าวบ้างเนี่ย
อันนี้เอาไป
ขอบคุณครับ
อืม
<coughs>
คุณหมอ
อ่า
จ๋า ข้อยอยากเบิ่งเรื่องความรักได้บ่จ๊ะ
ได้จากข้าวสวยอันนี้มันเอาในนี่หรือว่าเอาแบบทะลุไปข้างนอก
อ้าว
เอาที่หมอเบิ่งได้เลยจ้ะ
อืมหมอเบิ้งได้ทั้งสองอะสิโอ้ย telephone เข้าโอ้ยต่อยต่อยคุณหมอทำไมคะ
อ้าวอ้าว โอ้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
แป๊บนึงนะโทรศัพท์
ขอโทษ มันมันมันเดินไม่ได้
ว่าไงเมย่า
เมื่อกี้บังเดินไม่ได้น่ะมันก็เลยพยายามคลิก
เมย่าโทรหาหมอหมวยจ้าเอาว่าไงเมย่า
หลาน
เออยืนอยู่ที่เดิมเลยค่ะเมย่า
หลาน
คนดูดวงเยอะจัด
ให้หลานมันเมือง
โอ้ลิคิดคือเท่าไหร่ผมจะซื้อ
ตีนแตกครับเพื่อน ตีนแตกสับตีนแตกรู้จักไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังดูดวงอยู่นะเจอเจอกันไหนไหนอะไรวะแม่งพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแป๊บนึงนะคะทุกคนว่าไงเมย่า
มึงเอ้ยหมวยกลับไงอ่ะ
อ่าหมวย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 มีวินหมวยมีวินหมวยตามวินมาแล้วโน่นเห็นไหมห
ใช่เหรอั
วเหลืองเหลืองน่ะ
ไหน
เนี่ยหัวเหลืองเหลืองหันไปทางโน้นสิ
ไหนวะไม่เห็นอ่ะ
นั่นน่ะ โอ้ยไอ้
นี่เหรอเห็นหัวดำอ๋ออ๋อเหลืองเหลืองโอเค
โน่นโน่น โอ้ยสมพรอีกโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์กูนี่แม่
เอหมอหมอดูดวงอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่หมอดูดวงอยู่
โอเคเจอกันสยามนะหมอ
จ้าจ้าจ้า
โอเคครับ
ครับครับเหนื่อยวะ โทรศัพท์เขาไม่พักเลยเข้าเกมไปเลยเอามาข้าวสวยดูความรักใช่ไหมคะ
จ้า
อ่าคุณโชกุนเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะต้องรอรอรออีกรอบนะคะ
ได้ครับได้ครับให้ให้หลานผมก่อนเลยก็ได้
ข้าวสวยถามจริงๆอยากจะมีความรักจริงๆหรอตัวเองโฟกัสอยู่กับการเงินอยู่ไม่ใช่หรอคะอืมออกแนวที่จะยังไม่ move on เท่าไหร่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไพ่มันออกมาตรงที่เหมือนแบบว่าเราอ่ะเจอกับความรู้สึกที่มันไม่ดีเราเคยเจอความรู้สึกที่มันไม่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าข้อนั้นอ่ะมันกลายเป็นกำแพงในใจเราแล้วก็ทำให้เราน่ะรู้สึกว่าความรักมันมันยังมันยังไม่เหมาะกับเราในช่วงนี้เราอาจจะเหมือนแบบ
ไม่นานคงต้องเปิดจองคิวคนดูรอดูเยอะเกินจริง
อาจจะเหมือนแบบว่าต้องใช้เวลาในการตัดสินใจนิดนึงเพราะว่าถ้าเราตัดสินใจพลาดในครั้งนี้ใช่ไหม
ฮัลโหลปังสวัสดีค่ะพี่อาร์ม
อืมมันค่อนข้างที่จะทำให้ใครหลายๆคนเสียความรู้สึกนะถ้าในกรณีที่เราเป็นคนที่จะต้องเลือกหนึ่งหรือสองนะ
เชี่ยหลานกูว่าขนาดนั้นเหรอ
<laughs> แอบได้ยินนะคะ
โทษครับ
<laughs> จะถามว่ามีดวงที่จะมีความรักไหมมีค่ะแต่ว่าในช่วงนี้ตัวข้าวสวยอะค่ะอาจจะยังไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์อืมมีเข้ามาแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงลองมองอีกมุมนึงสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในใจอะค่ะมันก็จะมา
หนูจ้อนตัวแสบไปไหนแล้วแม่ปัง
ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ไม่รู้อ่ะ
หันเสียงสั่นทำไมลูก
อีกแล้วอ่ะ
หลาน
โอ้ปังจะต้องต่อยหน้าใครสักคนหนึ่งแล้วแน่เลยมันมันติดปังต้องต่อหมอแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟังนะ
อ่ะแล้วต่อยหมอทำไมอะ
เนี่ยมันไม่ได้อ่ะโทรศัพท์มันเปิดไม่ขึ้นแล้วมัน
ลุงบ่เบิ่งน่ะ
อันนี้ไง
โอ้ไม่ได้สงสัยเดี๋ยวปังต้องตอมอไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังก่อน
ลุง ลุงฟังก่อนไหม
ฟังก่อน
อ่านมาฟังมา
คิวยาวไม่ไหว
ใช่ยาวเกินยาวจริง
ใช่คิวคิวเข้าประเทศยาวมาก
ๆอ๋อใช่ใช่อ๋อเมื่อกี้กว่าหมอจะเข้ามาได้ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนอยู่นะคะโอ้ยเด็กแว้นอืมมาคุณโชกุนปัญหาที่จะต้องตัดสินใจอะค่ะส่วนที่เรากำลังตัดสินใจอยู่ซ้ายกับขวาเนี่ยมันออกแนวที่จะสร้างความลำบากใจความหนักใจให้เราเหมือนกันนะคะทางที่ดีนะปัญหาอะค่ะมันสะบักสะบอมนิดนึงเราอย่าเพิ่งหนีปัญหาเลยอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้ามันไม่โอเคจริงๆนะในช่วงเนี้ยค่ะให้พักก่อนพักเราก็ใช้สติใช้ใช้เวลากับมันในการพูดคุยหรือในการตัดสินใจเพราะว่าการตัดสินใจของคุณโชกุนนะคะมันออกแนวที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยต้องคุยกับใครหลายๆคนหรืออาจจะต้องเหมือนแบบ
อืม ขอตก
ใช้ความเด็ดขาดความจริงจังในการตัดสินใจในระดับหนึ่งมันทำให้หลายๆคนนะคะรู้สึกไม่โอเคอาจจะต้องเหมือนแบบหาวิธีประนีประนอมในการคุยนิดนึงอะค่ะการเป็นตัวเราเองการเป็นตัวคุณโชกุนอะค่ะมันอาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกหนักใจนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆประล่อมประล่อมในการคุยไปใช้ความเขาเรียกว่าอะไรลองลองใช้
ครับ
inner ความเป็นความเป็นความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันมันเป็นจะบอกว่าเป็น inner ของแม่มันก็ไม่ใช่แต่คือแบบ inner ของการมีความเห็นอกเห็นใจอะไรพวกเนี้ยเหมือนแบบอ๋อโอเคปัญหาที่คุณเจออยู่ใช่ไหมเอ้ยเราเราเข้าใจนะเฮ้ยแต่แต่คุณคุณใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่เราจะต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะมันอาจจะต้องใช้วิธีนี้ในการเจรจาการพูดคุย
ครับ
อืม
อืม
ใช่ประมาณนี้ค่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วการเงินก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ดวงอ่ะดวงคุณโชกุนอ่ะค่อนข้างที่จะต้องแบบวุ่นวายกับปัญหาเยอะมากเลยอ่ะเราเปิดตั้งแต่รอบเมื่อกี้จนตอนเนี้ย
ใช่ครับ คือ
มีปัญหาเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรเลย
อืมจริงๆปัญหาค่ะถ้าเกิดอย่างที่เราบอกเนาะคุยกันลดความเป็นคุณโชกุนไปเหมือนแบบตะล่อมปะล่อมปะเหลาะในการคุยอะค่ะปัญหามันจะออกมาเป็นในทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าเหมือนแบบเราใช้อารมณ์หรือใช้ feeling แบบที่มันมันมันเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนบัวลอยอะเออเหมือนแบบการการเป็น ลูกเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรคนหัวร้อนอะเอออะไรแบบนั้นอะถ้าแบบใช้อย่างนั้นไปมันไม่ดี
อ่าครับ
แต่เราแบบต้องต้องลดความหัวร้อนเราลงในการไปคุยถึงจะเป็นในทางที่ดีซะมากกว่า ปัญหาที่ต้องแก้ก็ส่วนใหญ่ก็อืม อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนน่ะ เรื่องเกี่ยวกับคนที่จะต้องแก้กับคนเยอะ
เอาเอาเอาเรื่องจัด
ๆเออแก้กับคนเยอะๆอะค่ะเออถ้าเกิดแก้ได้ดีนะคะหลังจากเนี้ยหลายๆคนก็จะรู้สึกเขาเรียกว่าอะไร
โอ้
respect ในตัวคุณโชกุนเพิ่มขึ้นค่ะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยแต่ก็สู้ๆนะคะ
ครับมาครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
<laughs> คอตก
นะฮะ
อันนี้คุณขนมปังใช่ไหมคะ
ใช
อ่
่
คืออยากดูเรื่องความรักอะครับ
า ความรักเหรอขนมปังเรายังไม่ได้ดูกันตั้งแต่ที่เจอที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มาความรักเหรอเอาความรักในนี้ใช่ไหม
ครับครับ ครับ
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะถามเฉยๆถาม
ครับครับ
โมเลสอะไรวะ ใครเขาขโมยรถกัน อืม ถามก่อนค่ะช่วงนี้เราโฟกัสกับการงานการเงินมากไปหรือเปล่าจนไม่ได้สนใจคนข้างๆอ่ะ อืมทะเลาะหรือเปล่าคะมีปัญหาไม่เข้าใจกันแบบ จากที่เราเคยเข้าใจแล้วมันก็ดันไม่เข้าใจกันอะ
ครับ
เอออาจจะเป็นเพราะว่าเราอะโฟกัสกับปัญหาการแก้ปัญหาหรือการเงินเยอะเกินไปทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรู้สึกว่ามันไม่โอเค อืมทางแก้นะคะอาจจะต้องละปัญหาหรือลดปัญหาตรงเนี้ยไปให้คนอื่นเขาจัดการเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังจัดการต่อไปน่ะความรักของเราอ่ะก็ ระวังอีกฝ่ายงอนจนถึงขั้นไม่คุยด้วยนะคะไม่งั้นน่ะตัวเราน่ะจะเครียดแล้วมันก็ทะลุออกไป โอ ซี ตรงที่แบบว่านอนไม่หลับอาจจะเกิดอาการนอนไม่หลับอาจเขาเรียกว่าอะไรอะนอนไม่หลับในที่นี้อาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นเพราะงานอยู่แล้วแล้วพอเหมือนแบบพอมันมีเรื่องนี้เข้ามาผสมเข้าไปเงี้ยก็ทำให้เราอะนอนไม่หลับหนักกว่าเดิม ระวังค่ะระวังอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยด้วยและเหนื่อยและเชิญเธอแก้ปัญหาของเธอไปเลยถ้าเกิดเธอยังไม่สนใจฉันอยู่อย่างนี้นะอืมงั้นก็เชิญอยู่กับปัญหาของเธอไปเลยค่ะไพ่เดอะซันแล้วก็ความรู้สึกที่มันออกมาเงี้ย มันสื่อได้ว่าถ้าเรายังทำแบบนี้อยู่เขาจะไม่อยู่เราก็จะไม่คุยกับเราอีกต่อไปค่ะ
นี่ผมอยากผมพูดตรง
ทำไม
ๆผมอยากจบทุกอย่างตรง ตรงมาก
เฮ้ยคอตกเลยคุณโชกุน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ๆตรงเป๊ะเลยนะตรงเป๊ะมาก แล้วปัญหามันก็เพิ่งเกิดด้วยในไม่นานแต่ก็ดีละ
เออค่อยๆค่ะค่อยๆเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลานิดนึง นะแล้วเดี๋ยวช่วงเนี้ยดูเยอะแม่นเยอะแล้วเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรให้เล่นอีกเนี่ย นั่นแหละคุณคุณขนมปังดูไหมหรือว่าเราจะไปดูกันที่โรงพยาบาล
เอ่อ ดูดูไปด้วยเลยก็ได้ค่ะแต่ว่ามันเพิ่งดูไปวันนั้นมันไม่ใกล้ไปหรอหรือว่าดูได้แล้ว
ได้อะมันได้เพราะเราดูแค่ในนี้ไงเราจะจะดูไปข้างนอกได้ไหมล่ะเอ้าแล้วแล้วหมอจะกลับ
จึกจึกเลยอะ
ลุง
ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอโทรหาก่อน
จึกจึกเลยอะ
ลุง
อ่
ไอหลาน
อุ้มแหน่
า
นะหมอหมอลองลอง
ไอหลาน
อุ้มแหน่
โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ
อุ้มเหรอ คือเจ็บจึกจึกเลยอะ
อืม
นั่นล่ะบ่แยกแยะ
อะ
อืม
ไม่มันยังแยกแยะกันหลานก็รู้งานมันเยอะนะ จะว่างเด้อ
อ้าว
คอตกถึงพื้นแล้ว
เขาไม่รับสายแล้วฉันจะกลับยังไงล่ะ
เออ
เอาวินมอเตอร์ไซค์มารับสายกูสิเมื่อบ้านจังใดล่ะบ้านนี้ อ่ะ คุณขนมปัง
ไงขอติดลบคุณตำรวจนะคะ
อ่ะดูดูดูไหมคะหรือว่าไว้ดูดีกว่า
ได้ อ่า ดูดูดูไปเลยก็ได้ค่ะดูของปังไปเลยก็ได้ค่ะ
มา เหมือนจะสองวันก่อนไหมที่เราเจอกันที่โรงพยาบาล
ใช่ ปังก็เลยคิดว่าเอ้ยมันใกล้ไปหรือเปล่าแต่ว่าดูดูก็ได้
อื ม
ถ้าดูได้
ยังแก้ปัญหาไม่เสร็จนี่คะ
อ่าฮะ
ทำไมถึงไปแบกรับปัญหาไว้คนเดียวคะ ทำไมถึงไม่กระจายไปให้คนอื่นมันคุยกับคนหลายคนถ้าเราคุยกับเขาไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราคุยคนเดียวน่ะแบ่งไปให้คนอื่นค่ะคุณปัง
อื
ด่าเลยครับ
ม
แบ่งไปให้คนอื่นจริงๆหมอเปิดไพ่มาสามใบอะใบที่หนึ่งออกมาเป็น ใบที่หนึ่งออกมาเป็นเจ็ดเจ็ดไม้ปัญหาปัญหาที่เราจะต้องสู้คนเดียวใบที่สองเป็นห้าไม้คนอื่นเหมือนแบบรุมมามีปัญหากับเรา ใบสุดท้ายกี่ไม้วะเนี่ยเก้าไม้เก้าไม้เป็นเราเนี่ยแหละที่ยืนอยู่กับปัญหาคนเดียวอีกเอาอีกโอ้โหคุณขนมปัง
อ่าฮะ
หมอเหนื่อยใจแทนว่ะ เออเฮ้ยคุณถ้าเกิดว่าคุณขนมปังอ่ะอันนี้หมอพูดหมอพูดเลยนะมันอาจจะอ่ะอ่ะอันอันนี้โกโกโปรไหมคะ
ใช่ ผิดที่ใจไม่จำ
เอาโกโปค่ะ
ว่าไม่ควรรักใคร
เอ่อระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาตรงนี้นะคะอาจจะ ส่งผลกับเราในระดับหนึ่งเหมือนกันเราคิดมากเราแคร์ความรู้สึกมากอะค่ะ
อือฮึ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ มัดตัวเราเองทำให้เราอะรู้สึกแย่ไปกว่าเดิมนะหมออยากเตือนเลยว่าลดละไปเหอะปัญหาที่เราเจออะอย่าไปเก็บเหมือนแบบอย่าไปเก็บเป็นตัวเองสักขนาดนั้นน่ะ
อือหือ อือหือ
อืมไม่งั้นตัวเราอ่ะโอ้ยหมอหมอกลัวอะไรรู้ป่ะหมอกลัวเหมือนแบบว่าจะเครียดมากถึงขั้นที่เหมือนแบบว่า
คือเดาหรอกกัน
ร้องร้องร้องไห้อ่ะหมอกลัวอย่างนั้นอ่ะหมอกลัวเหมือนแบบมันจะไปออกในเวนั้นนะแก้ปัญหาด้วยการที่แบบให้คนอื่นนะคะช่วยเหลือเธออย่าแบกปัญหาไว้ที่ตัวเองหมดเลยคุณขนมปัง
อืม อือหือ
ใช่
โอ้
ปัญหามัน มันอาจจะยังเจอไปเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าการแก้ปัญหาของคุณขนมปังหมอยังยืนยันนะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือขอแค่เหมือนแบบบอกคนอื่นคนอื่นเขาก็พร้อม support คุณขนมปังค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้โหเสียงอ่อยกันหมดเลยรู้สึกเอาจริงๆอะเวลาคนมาดูดวงแล้วดูเสร็จแล้วเสียงอ่อยรู้สึกผิดอะ
<laughs> เออ เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเออ เออมีอะไรถามอีกดีไหมนี่
ถามอีกไหมถามได้ถามได้
เออ เอาแค่นี้ก็พอละค่ะ
ได้ค่ะ โทรมาได้โทรมาได้เออเออ
โอเคได้
คุณโชกุนเขาอาจจะต้องไปพักนิดนึงนะคะคอเขาตกไม่หายนะคะ
งอเป็นปลาทูเลยโอ้
โอ้
แมนแมน
ขอบคุณ New Follow ด้วยนะคะ
นั่นแหละถ้าเกิดว่ายังไงก็ก็ถ้าถ้ามีปัญหาอยากปรึกษานะคะติดต่อได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอโทรศัพท์ก่อนไว้เดี๋ยวไปเจอกันในเมืองนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ขอบคุณมากครับหมอ
ครับ
ขอบคุณค่ะหมอ
ขอบคุณค่ะ
ไปกันกลับไงล่ะนี่
หมอเขาว่าถืกเดะ ตอนนี้ข้อยมีเงินอยู่
Everything you know is in your mind.